สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเดี๋ยววันนี้มีล้อมือหนึ่งนะครับแล้วก็ยางมือสองครับรายละเอียดแล้วก็ราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาดูเลยมา ล้อเป็นล้องานเกตครับกว้าง9ออฟเซ็ต0อันนี้สีเทากันหยอดแดงครับนะเป็นล้อมือหนึ่งแต่รัดยางเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ทุกชุดต่อไปนี้นะครับฟังดีๆนะครับทุกชุดต่อไปนี้พูดรายละเอียดทีเดียวก่อนแล้วแจ้งราคาท้ายคลิปเพราะว่าราคาเท่ากันทุกชุดนะเกือบเท่ากันทุกชุดนะเป็นนิโตะ265 60 R18 นะครับนะจริงๆอ่ะมันมี4วงนะแต่ว่าเรารัดแค่3วงเพื่อพื้นที่มันประหยัดพื้นที่นะไม่ต้องไปแกะหาอีก ในกล่องนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเนี่ยผมมีอีกหนึ่งวงนะแล้วก็ยางก็เป็นปีเดียวกันเลยเป็นชุดนะผมก็จะจัดให้ทั้ง4แต่ว่าผมรัดโชว์แค่3เส้น3วงนะแล้วก็นะชุดที่2ถัดมาครับอันนี้เทากันหยอดแดงอันนี้ก็เป็นสีดำหยอดแดงครับนะสีดำหยอดแดงคู่ยางเคนโต้265 60 R18 ยางปี20นะเมื่อกี้ยางปี21นะ ยางนี่โตปี21นะ เป็นงานเก็ตนะครับรับประกันให้1ปีครับตกหลุมดุ้งแตกร้าวก้าน1ปีเคลมให้ฟรีนะครับแล้วก็ชุดถัดมาครับนะ TE37 นะครับกว้าง9ออฟเซ็ต0 6รูเหมือนกันครับสีน้ำตาลหยอดแดงนะครับคู่ยางซูแม็ก2 5 60 R18 นะครับยางปี21เหมือนกันครับนะก็3ชุดนี้นะเอาไปเพียงนะครับเทิร์นเดิมทุกสภาพจ่ายแค่ 9,000 นะซื้อขาด 12,000 นะ 9,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหได้ล้อพร้อมยางนะล้อเดิมมาก็ได้ล้อแต่งมาก็ได้ครับจัดให้เทิร์นเพิ่มแค่12,000ไม่เทิร์นนะเทิร์นอ่ะเพิ่มแค่ 9,000 ก็ฝากไว้ด้วยครับชุดก้านยกชุดนี้นะ3ชุดนี้ไม่ใช่แค่ชุดนี้3ชุดนี้เทิร์น 9,000 บาทนะเดี๋ยวมาต่อหนึ่งชุดนี้สวยๆเลยครับนะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นออกแนวออฟโรดนะชุดนี้สำหรับ คนที่ตัวสูงนะยาง 265 60 R18 แม็กก็เป็นขอบ 18 6 รูนะครับนะกว้าง 9.5 ทั้ง 4 ล้อนะครับล้อใหม่นะครับย้ำเป็นล้อใหม่แต่ว่ายางเป็นยางมือ2นะยางมือ2อันนี้ดันหลอบ2เส้นแล้วก็ต่างย่ออีก2เส้นนะก็ถ้าไม่ซีเรียสก็คือล้อแถมยางครับชุดนี้ถ้าไม่เทิร์นนะครับนะชุดนี้จะอยู่ที่ 14,000 นะครับถ้าไม่เทิร์นนะ 14,000 แต่วันเนี้ยล้อคู่ยางเทิร์นนะครับเอาไปเพียงครับ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับนะมีชุดนี้ที่แพงนิดนึงเพราะว่าล้อมันมาแพงนะเนี่ยสวยเลยสไตล์ดุดันเลยดูดอกสภาพดอกยางครับนะพร้อมใช้งานเลยแหละนะดูทั้ง4เส้นเลยนะ โอเค ก็ได้ทั้ง4เส้นเลยนะครับนะสไตล์แก้มขาวก็เป็นดอกAT ครับสวยๆเลยนะครับนะก็อีกหนึ่งชุดครับนะ5รูอย่าน้อยใจครับมีมา1ชุดครับสำหรับ Z Edition นะครับ TE37 นะครับกว้าง9 Offset 0 5รูครับสีดำหยอดขาวนะครับคู่ยาง25 50 R18 50หรือ55นะเดี๋ยวติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าว55ไม่ใช่50นะครับ55นะชุดนี้จะเป็นยาง55นะครับอ๋อก็ยางก็จะเป็น มีโอตานิดีสโตนนะครับแล้วก็สปอร์ต X นะครับแต่ว่ายางเป็นยางลายเดียวกันนะครับผมนะยางก็ประมาณปี20นะครับ23นะครับ20 23ก็ประมาณนี้20 23ก็ดูสภาพดอกยางก็พอได้นะ ก็ถือว่าพอได้นะครับนะ ก็ 555 R18 ครับชุดนี้ก็เทิร์นเดิมนะครับจ่ายเพียง 9,000 บาทครับล้อแต่งล้อซิ่งขอมาแค่มาให้ครบ4ล้อนะ 9,000 บาทเดี๋ยวทวนอีกทีนึง ชุดนี้ 9,000 ชุดนี้ 12,000 อันนี้ชุดนี้แพงหน่อยแต่ว่าสวยนะครับนะเป็นล้อใหม่ทุกชุดเลย 9,000 บาท 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทครับฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งบุรีนอกจากล้อใหม่ยางมือสองแล้วเรายังมีล้อนะชุดอื่นๆเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับนี่นะ มีทั้งล้อเปล่านะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ครับกำลังจะจัดโปรโมชั่นให้นี่เห็นไหมเอ่ยนะก็ยังเดี๋ยวรอคลิปถัดๆไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 8.5 ทั้งหมดเลยหรือว่าสายลุยครับออฟโรดเนี่ยด้านหลังมาดูหน่อยตากล้องนะ เดี๋ยวดีราคาให้นะครับนะก็เป็นลายพวกนี้ก็ยังไม่ได้จับรัดยางนะถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาดูได้ครับเสาร์อาทิตย์นี้ว่างครับเข้ามาดูได้ครับราคาสุดพิเศษเลยล้อเปล่าเริ่มต้น turn แค่ 8,000 บาทเท่านั้นเองครับฝากด้วยนะล้อพร้อมยางนะล้อใหม่ยางใหม่ turn ทุกสภาพเลยครับ 15,000 บาทเท่านั้นครับนะ ดูดิครับนะหล่อๆเลยจัดให้ครับฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งฮลีรีบมาตำเดี๋ยวก่อนจะหมดนะครับระวังระวังอดนะครับผมฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งฮลีครับสวัสดีครับ